รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน
จาริยา โห ติ คุณุต ตารา นุสา สกา
ไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นเพียงดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสู่ค่านำมาเป็นแนวทางท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาเข้าพาคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร น้อใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทาง ดังครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพา รย์คุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร